สาขานี้นะคะเราจะเปิดทำการตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มทุกๆวันนะคะ และทุกๆวันอาทิตย์เราก็จะมีการจัดประชุม OPP ค่ะ อันนี้นะคะคือสาขาอยุธยานะคะ สาขาอยุธยานะคะจุดสังเกตง่ายๆเลยนะคะ อยู่ตรงข้ามกับ โลตัสอยุธยาปาร์คนะคะ ติดกับถนนสายเอเชียฝั่งขาขึ้นเข้ากรุงเทพนะคะค่ะ ก็เปิดทำการตั้งแต่เวลา 11 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มทุกๆวันนะคะ และในส่วนของสาขาเรานะคะ ก็จะมีการบริการลูกค้านะคะ มีสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเช็คสายงานหรือว่าลืมรหัสนะคะ ก็สามารถสอบถามพนักงานที่สาขาได้เลยนะคะ แล้วก็มีการจัดประชุม OPP ทุกๆวันพุธนะคะ เริ่มเวลา 18 นาฬิกานะคะ อันนี้นะคะก็คือสาขาชัยนาทนะคะ สาขานี้เปิดทำการตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มตรงนะคะ แล้วก็จะมีการจัดประชุม OPP เป็นวันศุกร์เว้นศุกร์นะคะ ก็